สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวของใหม่นะคะ ก็มาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเรียงตรงพื้นให้ดูนะ นี่นะคะก็เอามาเรียงพื้นมากเลย มีหลายชั้นนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิ้นแรกกันก่อนนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็น My Melody Head Bun นะคะ ก็จะมีมา 2 ชิ้นนะ ชิ้นละ 250 บาทเหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้มันนิ่ม slow แล้วก็ขนาดไม่เล็กนะเพราะคิดว่ามันขนาดเล็กๆนะคะ อันนี้ก็เกือบจัมโบ้นะ slow มากนะคะ แพ็กเกจน่ารัก มีทั้งหมด 2 ชิ้น ชิ้นละ 250 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น Breadou Love นะ หรือเรียกว่าปังโลฟนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ คือยาวมากๆเลยนะคะ ยิ่งกว่าแขนอีกนะ อันนี้ยาวกว่าปังยาวเยอะเลยนะคะ ก็จะเป็นแท็กแบบนี้ของเบโดนะ ก็นี่นะคะ ราคาชิ้นละ 330 บาท อันนี้มันก็จะเป็นลายแบบปังหนอนนะคะ ปังหนอนแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลายปังหนอนเหมือนกัน แต่ว่ามันจะแบนกว่านะ ขนาดแบนๆ แล้วอันนั้นก็จะเป็นปังเกียวนะคะ โอเค ก็อันนี้ราคาชิ้นละ 330 บาท มีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ เนื้อแน่นสโลว์ด้วยนะ 330 บาท ต่อมานะคะ อันนี้จะมาใหม่เลย ไม่เคยเอามาเลยนะคะ ก็จะเป็นปังจัมโบ้คิตตี้นะ ก็ลักษณะคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นนะ มันจะเป็นแบบมี 2 แบบนะคะ ก็เอามาเยอะอยู่นะ เห็นไหม ก็จะมีแบบชมพูกับแบบน้ำตาลนะคะ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้ ก็นี่นะคะ ราคา 300 บาทนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแท็กของ Hello Kitty Sweet Cafe นะ ก็อันนี้ทุกอย่างเหมือนปังปอนคิตตี้เลย แบบขนาดเล็กเลย แต่อันนี้จะเป็นปังปอนคิตตี้ใหญ่นะ มันเรียกว่าปังปอนคิตตี้ยักษ์นะ เราขอเรียกแบบนี้แล้วกันจะได้ไม่งงนะคะ ก็อันนี้กลิ่นก็เหมือนนะ แต่ว่าที่ต่างกันนะคะ ก็คือเนื้อมันจะแน่นกว่าแล้วมันก็ slow slow เหมือนเดิม slow มากด้วย ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ก็อันนี้นะ 300 บาทนะคะ เอามาเยอะนะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นปังปอนคิตตี้แบบเล็กนะ ก็เหมือนกันค่ะ แท็กอะไรเหมือนกันหมดเลย ความ slow นะ นี่นะคะ แต่ขนาดมันเล็กกว่านะ กลิ่นก็คล้ายๆกันนะคะ เนื้อแน่น อันนี้น่าจะเป็นลายเส้นนะคะ ก็อ๋อลายเส้นมันอยู่ข้างหน้านะ ก็อันนี้ ตรงนี้มันจะมีแบบเป็นสีทองห่อแบบนี้ แล้วก็จะมีแบบเป็นที่เป็นสติกเกอร์นะ ก็คล้ายๆกันหมดนะคะ ได้หมดนะไม่ต้องเลือกก็ได้นะคะ เพราะมันอย่างเดียวกัน แต่ว่าอันนี้สีธรรมดาเราเอามา4ชิ้นส่วนสีช็อกโกแลตเราเอามา1ชิ้นนะ ชิ้นนั้นราคาชิ้นละ250 บาท ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นปังปอนคุมะนะ ก็ขายดีมากๆ คือเอามาทีไรก็หมดทุกทีเลยนะคะ ก็ต้องรีบมาซื้อกันหน่อยนะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นแท็กแบบนี้ ชิ้นใหญ่ก็เท่าที่รู้กันนะคะ slow ก็อันนี้เอามาทั้งหมด4ชิ้นนะ แต่ตัวนี้ก็บีบได้ด้วย น่ารักมาก 4 ชิ้นนะคะ ราคาชิ้นละ300 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น yamroll มินเนี่ยนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด3ชิ้นนะ รู้สึกแบบตาเดียวไม่มีนะคะ เป็น2ตาทั้ง3ชิ้นจะเป็นแท็กแบบนี้นะ แท็กของ มินเนี่ยน เวอร์2นะคะ ก็อันนี้ดูความ slow นะ slow มากนะคะ ชิ้นก็ไม่เล็กใหญ่ ชิ้นก็ใหญ่นะคะ น่ารักมากๆ อันนี้ราคาชิ้นละ250 บาท มี3ชิ้นค่ะ ถนัดมือมากเลยนะคะ ต่อมาอันนี้เราก็ไม่เคยเอามาเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นลีลาคูมะแพนเค้กนะ ก็จะมีคูมะสีนี้ แล้วก็สีชมพูนะคะ ก็มีหลายหน้านะคะ มีหลายหน้ามากเลย แต่หน้านี้ไม่แน่ใจเป็นหน้าอะไรนะคะ ก็อันนี้เราเอามาสีนี้3แล้วก็สีชมพู2นะ ราคาชิ้นละ250 บาทนะคะ นี่นะ สโลนิดๆนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แข็งนะ ตอนแรกคิดว่ามันจะแข็งมาก แต่อันนี้ก็ไม่ได้แข็งมากขนาดนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นบิสกิตคาบินะ ก็จะมี2สีนะคะ เอามาสีละ2ชิ้นนะ ก็จะเป็นแท็บแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ราคาชิ้นละ200 บาทนะ นิ่มมาก สโลว์ด้วยนะคะ ราคาถูกประหยัดงบมากๆเลยเนาะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ200 บาทเท่านั้น น่ารักด้วย ต่อมานะคะก็จะเป็นแครกเกอร์แมวเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ลายเส้นข้างหลัง อันนี้ได้ยินเสียงหักนะคะ ก็อันนี้ก็ราคาชิ้นละ250 บาทเหมือนเดิมเหลือชิ้นเดียวนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกเค้กไส้ไหลนะ ก็อันนี้จะเป็นแท็กแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด3ชิ้น แต่ละสีไม่เหมือนกันนะ ก็ไส้มันจะไหลออกมาเป็นสีดำ ไหลแน่ ไหลได้ทุกชิ้นนะคะ แต่เราไม่อยากบีบมากเลย ก็ราคาชิ้นละ160 บาทนะคะ ต่อมาก็จะเป็นคาบิไส้ไหลค่ะ จะมีทั้งแท็กแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแท็กแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ แค่รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะคะ ก็อันนี้ ไหลแบบนี้ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ 160 บาทเหมือนกันมี 2 ชิ้นค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นโดนัทแฮมเบอร์เกอร์นะ มี 2 ชิ้นนะคะ มีชิ้นนี้ด้วยนะ 2 ชิ้น ก็อันนี้จะเป็น tag นะคะลูซิโอเหมือนเดิม ball chain สีชมพูนะคะ slow นิดๆนะคะ ราคาชิ้นละ 300 บาทมี 2 ชิ้นค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเป็ดนะคะ เป็นเป็ดของแซมมี่นะเอ้ยก็ถ้าบีบตรงอื่นเนี่ย มันก็จะนิ่ม slow slow นะ slow แต่ว่าถ้าหนีบตรงประมาณใต้คอนะคะ เสียงมันก็จะออกมาตรงตูดเห็นไหม แต่เรากลัวบีบแล้วไม่ได้นะ นี่นะคะมันบีบได้นะ แต่เราบีบไม่ได้นะคะก็นี่นะคะ ราคาชิ้นละ400 บาท ต่อมานะคะอย่างสุดท้ายนะคะ จะเป็นโดนัทหัวใจนะคะ จะเป็นโดนัทหัวใจของแซมมี่นะโอเค ก็อันนี้สีแจ่มมาก อันนี้ก็เราชอบตรงที่ว่ามีขาวๆโรยด้วยนะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ 400 บาทนะคะ slow นิดๆเหมือนกัน มี 2 ชิ้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะจะเป็นของใหม่ที่เอามาทั้งหมดในวันนี้นะ ก็บางชิ้นนี่ก็ไม่เคยเอามาขายเลยนะคะโอเคค่ะ ID Line นะคะ komonwan2519 นะ ก็อันนี้นะคะเรางดส่งเกมแล้วก็งดก่อกวนทุกอย่างด้วยนะ ก็ไม่ได้รับจองงดสั่งเล่นๆนะคะ ของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ